คลิปนี้จะมาแนะนำการคัดลอกข้อความมาจากรูปภาพนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีรูปภาพอยู่ เราจะทำยังไงถึงจะสามารถคัดลอกข้อความได้ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ แต่วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธี โดยการใช้ Google นะครับ ค้นหาด้วยรูปภาพ อันดับแรกเลยแล้วก็เปิดเว็บไซต์ Google ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกหาค้นหาจากรูปภาพ สมมุติว่าในตอนนี้เรามีไฟล์รูปภาพอยู่หนึ่งรูป แล้วก็คลิกอัปโหลดไฟล์ เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะอัปโหลดนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกคำว่าข้อความครับตรงช่องที่ค้นหาตรงนี้ เราทำการเลือกข้อความที่เราต้องการนะครับ คลิกคัดลอก เปิด Microsoft Word ขึ้นมาคลิกขวาแล้วก็ Paste ลงไป แค่นี้เราก็จะได้ข้อความที่อยู่ในรูปภาพนั้นแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์